สวัสดีครับ พบกับ MG Car Care Clinic อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ใน รถยนต์ MG IM6 นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการใช้งานหน้าจอ Widget นะครับ เพื่อ เวลาลูกค้าขับรถหรือกำลังใช้งานอยู่เนี่ย เราสามารถ ที่จะ ปรับหน้าจอ แล้วก็เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการปรับ หน้าจอ Widget เนี่ยเราทำยังไงกันนะครับ มาดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอหลักของตัวรถยนต์ IM6 นะครับ เราจะเห็นว่าตัว Widget เนี่ย คือตัวนี้เนาะที่เราจะปรับนะครับ เราต้องการจะเอาฟังก์ชันอื่นเข้ามาอยู่ใน Widget ตัวนี้นะครับ เพราะว่าบางตัวเราไม่ได้ใช้ แล้วก็เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ วิธีการปรับก็คือ1นะครับ เรากด More ก่อนนะครับ จากนั้นเราไปที่ Edit นะครับ การแก้ไข เสร็จแล้วเราก็มาตัวที่ตัว Widget นะครับ เราจะเห็นว่าอันเก่าของเราเขาจะขึ้นเครื่องหมายคำว่าลบ เราต้องการจะดึง กลับ หรือเราจะไม่ใช้นะฮะเราก็ ทำการกดลบได้เลยนะครับผมกด A ดัตออกนะครับ ตัว A ดัตก็จะกลับมาอยู่ที่ใน ตัว เมนูด้านล่างนะครับ ผมต้องการจะเอาชาร์จขึ้นไปเนาะเพื่อให้เห็น ว่าเราชาร์จรถแล้วหรือยังนะครับ กดขึ้นไปนะครับ ตัวชาร์จก็จะเด้งขึ้นมาอยู่ด้านบน นะครับ เราสามารถเลือกได้5ไอคอนนะครับ ผมจะลองเอาตัว ไฟตัดหมอกออกนะครับ ผมต้องการจะเพิ่มตัว ADAS เข้าไปนะครับนี่ก็จะสลับกันแบบนี้ นะครับ หลังจากเราเลือกครบแล้วเนาะเราต้องการที่จะยืนยันว่าเราจะเอาเท่านี้ที่เพื่อให้อยู่ในหน้าจอ widget ของเรานะครับ เราก็ทำการ กดคำว่า Done นะครับ หลังจากเรากด Done เสร็จแล้วนะครับ ตัวหน้าจอก็จะ ขึ้นมาตรงนี้ ตัว widget ก็จะ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเราลองกดดูสมมติเรากำลังขับรถอยู่ เราต้องการใช้งาน ตัวหน้าจอ ที่จะให้เป็นตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะใช้ทำงานนะครับ หรือเราต้องการ ปรับไฟหน้านะครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับ ความสูงต่ำของไฟหน้านะครับ เราต้องการดูกล้อง 360 นะครับ ก็หน้าจอก็จะ โชว์ขึ้นมาที่หน้าจอหลักครับ การใช้งานก็จะ ง่ายและสะดวกสบาย นะครับ ครับ ตอนนี้เรามาถึงอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่เรา สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายก็คือ ฟังก์ชันเมนูลัดนะครับ เรามาที่หน้าจอหลักก่อนนะครับ จากนั้นเราให้เราเลื่อน จากซ้ายไปขวาโดยใช้นิ้วมือ 1 นิ้วนะครับ ตัว เมนูลัดก็จะขึ้นมานะครับ เราต้องการที่จะ ปรับเปลี่ยน หรือฟังก์ชันบางอย่างเราไม่ได้ใช้เราต้องการที่จะเพิ่มหรือลดมันได้นะครับ ให้เราไปที่ตัว edit ก่อนนะครับ ตัวไอคอนต่างๆ ที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเครื่องหมายลบขึ้นมานะครับ เราต้องการที่จะลบออกนะแล้วก็กด ตรง เครื่องหมายลบ ครับตัวนี้ก็จะถูกลบออกไปนะครับ ตัวนี้ก็ ลบออกไปนะครับ ตัวพับกระจกผมไม่เอาเนาะแล้วก็ตัว ฝากระโปรงท้ายเอาไว้ดีกว่านะครับตอนนี้เราต้องการแค่นี้ นะครับแต่ถ้าเราจะต้องการจะเพิ่มอีกก็ได้นะครับ โดยวิธีการกดที่ตัว add ตรงนี้นะครับ ตัวที่เรายังไม่ได้เลือกก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเข้าไปเนาะเอา Eco เข้าไปนะครับ กดบวกมันก็จะ ไปที่หน้าจอเมนูลัดแล้วนะครับ ตัว ผมต้องการจะเอาตัว ตัดหมอกนะครับมาไว้นะครับ ตัวปรับระดับไฟหน้าไปไว้ นะครับ แค่นี้ก่อนทีนี้ผมก็กดคำว่าดันนะครับ ที่ผมเลือกทั้งหมดก็จะมาอยู่ที่หน้าจอ เมนูลัดแล้วนะครับ ทีนี้เราตอนที่เราใช้เมนูลัดนะครับ สมมติผมกด ตัวนี้ นะครับ ฝากระโปรงท้ายก็จะถูกเปิด นะครับ เราต้องการปิดฝากระโปรง นะครับ ขณะที่เรา อยู่ในรถเราก็เปิดฝากระโปรงด้านหลังได้นะครับ โดยใช้วิธีเมนูลัด ครับจากนั้น เราต้องการจะกลับไปที่หน้าจอหลัก สมมติเราใช้งานเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้1นิ้วเคาะที่หน้าจอ1ครั้งนะครับรถก็จะ กลับมาที่หน้าจอหลัก ให้เราอีกครั้งหนึ่งวิธีการใช้งานง่ายๆเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม MG Car Care Clinic ของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ